บทนำ การรวมพลังของเทคโนโลยีและความทันสมัย ในปี สองพันยี่สิบหก โลกขององค์การทหารและยุทโธปกรณ์ยังคงเดินหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง และหนึ่งในความเคลื่อนไหวที่สำคัญซึ่งกำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก คือการผสมผสานกันระหว่างระบบอาวุธปล่อยนำวิถี Harpoon เข้ากับเครื่องบินขับไล่ราเฟลของฝรั่งเศส ความร่วมมือครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเพิ่มขีดความสามารถของเครื่องบิน แต่ยังเป็นการประกาศถึงจุดยืนของอำนาจทางอากาศยุคใหม่ที่พร้อมตอบโต้ภัยคุกคามจากท้องทะเลและภูมิภาคโดยรอบ ขีดขีดขีด Harpoon ขีปนาวุธปล่อยจากอากาศที่ไม่มีวันเก่า ขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ Harpoon เป็นอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือรบที่สหรัฐอเมริกาพัฒนาและใช้งานมาอย่างยาวนาน มันมีประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายในทะเลด้วยระยะยิงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active Radar Homing จุดเด่นของ Harpoon คือความน่าเชื่อถือและความสามารถในการเจาะผ่านระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู อีกทั้งยังสามารถยิงจากแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเรือรบ หรือแม้แต่จากรถบรรทุกบนฝั่งเมื่อ Harpoon ถูกบูรณาการเข้ากับราเฟล จึงเสมือนเป็นการยกระดับศักยภาพการโจมตีทางทะเลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ขีดขีดขีด ราเฟล อัศวินแห่งเวหาจากแดนน้ำหอม ดัสซอลราเฟล เป็นเครื่องบินขับไล่ multirole จากฝรั่งเศส ที่ได้รับการยอมรับในด้านความสามารถรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีภาคพื้นดิน การต่อสู้อากาศสู่อากาศ หรือแม้กระทั่งการลาดตระเวนทางยุทธศาสตร์ราเฟลสามารถติดอาวุธได้หลากหลายชนิด และถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติภารกิจในสภาวะแวดล้อมที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรวมเอาขีปนาวุธ Harpoon เข้าไว้ในระบบอาวุธของราเฟล จึงเป็นการต่อยอดความสามารถให้มันกลายเป็นเครื่องบินโจมตีทางทะเลชั้นนำของโลก โดยไม่สูญเสียความยืดหยุ่นในภารกิจแบบอื่น ขีดขีดขีด การประยุกต์ใช้ทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชีย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ยังคงเป็นประเด็นที่หลายประเทศจับตามอง การที่บางประเทศในภูมิภาคเริ่มมีการสั่งซื้อราเฟลพร้อมติดตั้งระบบ Harpoon จึงถูกมองว่าเป็นการเสริมสร้างศักยภาพทางทะเลให้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามแบบอสมมาตรได้อย่างทันทีทันใด สำหรับประเทศไทยซึ่งมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับฝรั่งเศสและสหรัฐ การจับตาดูพัฒนาการขององค์การติดตั้ง Harpoon บนราเฟลเป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะไม่แน่ว่าในอนาคตอันใกล้อากาศยานแบบนี้อาจจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศไทยเช่นกัน ขีดขีดขีด อนาคตขององค์การโจมตีแบบผสมผสาน ปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดใหม่ในโลกขององค์การรบทางอากาศและทะเล การจับคู่ระหว่างขีปนาวุธ Harpoon กับราฟาเอลไม่ได้เป็นเพียงแค่การเสริมเขี้ยวเล็บให้เครื่องบินเพียงลำเดียว แต่มันสะท้อนถึงแนวโน้มที่กองทัพทั่วโลกกำลังมองหาความสามารถแบบผสมผสาน ยืดหยุ่นและปรับตัวได้ในทุกสมรภูมิจากที่เคยต้องใช้หลายระบบอาวุธแยกกัน ปัจจุบันเทคโนโลยีอนุญาตให้รวมทุกอย่างไว้ในแพลตฟอร์มเดียว ทำให้เกิดเครื่องบินที่สามารถเห็นโจมตีป้องกัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพแบบครบวงจร และราฟาเอลที่ติดตั้ง Harpoon ก็คือหนึ่งในตัวอย่างของวิวัฒนาการนั้น